สวัสดีครับทุกคนครับ ผมมี figure ของ Marvel Legends ที่เป็น Ultimate Spider-Man แล้ว แต่ว่ามันไม่มีใยนั่นเองครับผม Spider-Man ไม่มีใยได้ยังไง เออ ฉะนั้นแล้วผมเลยได้สั่งลวดขนาดเล็กเท่านี้มานะครับผม รายละเอียดเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม อ่ะ เราลองไปทำใยของ Spider-Man กันเองเลยดีกว่าครับ Diy ไย Spider-Man ครับผม ไปดูกันเลย อ่ะก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาต ดึงยางหนังยางออกมาก่อนนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะ อ่ะผมได้มาประมาณ เออยี่สิบเส้นเนาะเป็นลวดสีขาวนะครับผม ซึ่งสามารถดัดได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะใช้หนึ่งใยเนี่ยจะใช้สองเส้นเท่านั้นนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดัดกันดีกว่านะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ผมจะให้มันเป็นแกนใยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะผมจะพันมันไปนั่นเองนะครับผม ถ้ามันเกินเนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะต้องตัดกันบ้างนะครับผม โอเคครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี้ยเป็นแกนไอ้ตัวเนี้ยด้านซ้ายของผมเนี่ยจะเป็นตัวพันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองพันดูนะฮะ ป๊าบ ป๊าบ นี่ครับ เราก็ พยายามพันๆกันนิดนึงฮะ นี่ครับ ได้ใหญ่มาแล้วหนึ่งอันครับ นี่นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากเพิ่ม texture ของใยนะครับ ให้ทำการนี่เลยครับ เอาไอ้ลวดตัวนี้มาครับ แล้วก็ตัดนะครับ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยครับ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับผม แบบนี้ฮะ อ่ะโอเค ใช้ครีมตัดพลาสติกพวกกันนับกันพาก็ได้นะครับผม อ่า พอตัดให้มันชิ้นเล็กๆแบบนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ ก็ อ่า เดี๋ยวเราต้องพันให้มันแบบโอเคก่อนครับ โอเค แล้วเราก็จะมาเพิ่มรายละเอียดกันนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็จะพันเพิ่มรายละเอียดครับ แบบ เพราะว่าใยในคอมิกนะฮะ มันจะเป็นแบบที่เขาเรียกว่าอะไรฮะ แบบมันจะมีแบบ อะไรอย่างเงี้ยเยอะๆครับ แบบเส้นขดๆ หรือว่าถ้าใครอยากเพิ่มรายละเอียดให้มันสมจริงนะฮะ ให้ซื้อ ลวดที่มันขนาดเล็กกว่านี้มาอีกนะฮะ จะได้เอามาเพิ่ม detail นะครับผม แล้วเราพอมันมีส่วนเกินๆใช่ไหมครับ เราก็ตัดทิ้งเลยครับ นี่ครับผม ประมาณนี้เลยครับ เรียกได้ว่าสวยงามกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมเพิ่มรายละเอียดทั้งชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า พอเพิ่มรายละเอียดทั้งชิ้นแล้วจะเป็นยังไงครับผม แล้วพอมันเสร็จนะครับ พอเราใส่ รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างที่ผมบอกนะครับ พอเราได้ใส่รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยฮะ เราก็สามารถดัดได้ตามที่เราต้องการเลยครับ จะให้ใหญ่โค้งก็ดัดได้ นี่ฮะ จะให้ใหญ่มันโค้งก็ดัดได้ จะให้ใหญ่มันแบบซิกแซกก็ยังดัดได้ ป๊าบ ซิกแซกใช่ไหม นี่ แล้วผมเพิ่มรายละเอียดตรงส่วนหัวเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ ทำให้มันเนี่ย เหมือนกับเป็นไยที่ถูกพ่นมาจริงๆนั่นเองนะครับผม หรือว่าจะให้มันกลับมาตรงอีก ก็สามารถดัดได้ นี่ เฟี้ยวใช่ไหมล่ะ อ่า ก็เจ้าตัวนี้นะฮะ ก็บอกได้เลยคำเดียวนะครับว่าเหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยนะ แล้วก็หรือว่าอยากลองทำเองนะครับผม ก็สามารถทำลองทำดูได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้คนละไลค์ กดแชร์ให้คนละแชร์ และถ้าคุณแขกอย่าลืมกด Subscribe กับผมด้วยนะครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ